ท้ายที่สุดแล้ว ดาวิด เดเกอา เด็กหนุ่มผู้มีพรสวรรค์ได้เดินตามรอยคุณพ่อและเป็นผู้รักษาประตูอายุน้อยที่มีอนาคตไกล เขาได้ตกลงย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฤดูร้อนปี 2011 ด้วยวัยเพียง 20 ปีในตอนนั้นถือว่าอายุน้อยมากๆครับ แต่ดาวิด เดเกอาผู้นี้ก็ได้รับความคาดหวังว่าจะมาแทนที่อดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอย่างเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ กรุงมาดริดเมืองหลวงของสเปนและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศที่มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 6 ล้านคน กรุงมาดริดเป็นเมืองหลวงที่มากไปด้วยเสน่ห์สีสันอีกแห่งหนึ่งของโลก อีกทั้งยังเป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ไปจนกระทั่งความสำเร็จทางด้านกีฬาฟุตบอลมายาวนานกว่า 60 ปี นับตั้งแต่เรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพมาครองสมัยแรกเมื่อปี 1956 ด้วยการเอาชนะแรงทีมจากฝรั่งเศสไปได้ 4-3 ทีมฟุตบอลชื่อดังในกรุงมาดริดมีหลายทีมไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริด ราโยบายากาโน และเกตาเฟ่ นั่นทำให้เมืองมาดริดก็มักจะอยู่อันดับต้นๆเสมอครับ ถ้าพูดถึงเมืองที่เป็นมหาอำนาจทางด้านฟุตบอล ถึงตอนนี้แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายท่านอาจจะคุ้นๆแล้วว่า เรากำลังพูดถึงบ้านเกิดของยอดผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปัจจุบัน นามว่า ดาวิด เดเกีย ดาวิด เดเกอาเกิดในเดือนพฤศจิกายน ปี 1990 ที่กรุงมาดริดประเทศสเปน เขาเป็นลูกชายคนเดียวของคุณพ่อโจเซ่ เดเกอาที่เป็นอดีตนักฟุตบอลตำแหน่งผู้รักษาประตูและคุณแม่มาริวี ควินตาน่า ดาวิดเติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นที่มีคุณพ่อสนับสนุนให้เขาเดินทางสายกีฬาได้เต็มที่ แต่อย่างไรก็ตาม คุณแม่มาริวีก็ยังคอยสอนให้เขาเห็นความสำคัญของการศึกษาควบคู่กับการเล่นกีฬาไปด้วย ในช่วงวัยเด็กของดาวิดนั้น ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ที่เมืองอีเอกัส เมืองเล็กๆที่อยู่ห่างจากโรงเรียนสอนฟุตบอลของแอตเลติโกมาดริดประมาณ 10 กิโลเมตร ทำให้เด็กชายดาวิดได้เข้าไปอยู่ในทีมฟุตบอลเยาวชนของแอตเลติโกมาดริด ในตอนเด็กๆ ดาวิดเริ่มเล่นฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้า เขาเล่นกองหน้ามาตั้งแต่เด็กครับ หลายปีที่เขาเล่นในตำแหน่งนี้ ดาวิดเป็นผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบครับ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นผู้รักษาประตู โค้ชเยาวชนของแอตเลติโกมาดริดเผยเรื่องตำแหน่งในวัยเด็กของดาวิด อย่างไรก็ตาม ถึงเด็กชายดาวิดจะเล่นได้ดีและมีพรสวรรค์ในตำแหน่งกองหน้า แต่แล้วอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับเขาเมื่อเริ่มโตขึ้นนั่นก็คือความสูงของเขานั่นเอง ด้วยความสูงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ กลับทำให้ความเร็วและความคล่องแคล่วของเขาลดลงตามไปด้วย จนกระทั่งอายุ 14 ปีอนาคตในการเป็นนักฟุตบอลของเขาแทบจะมองไม่เห็นครับ แต่แล้วเมื่อประตูบานหนึ่งปิดลง ประตูบานใหม่ก็จะเปิดออกเสมอ ในเมื่อจุดเด่นด้านความเร็วสูญเสียไปและได้ความสูงมาแทนที่ เด็กชายดาวิดก็ตัดสินใจเปลี่ยนตำแหน่งมาเล่นเป็นผู้รักษาประตูมันซะเลย และคนที่มีอิทธิพลในการตัดสินใจครั้งนี้นั่นก็คือ คุณพ่อโจเซ่ของดาวิดที่เคยเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูนั่นเอง ส่วนนักฟุตบอลที่เขายึดถือเป็นแบบอย่างก็คือจานลุจิ บุฟฟอน ผู้รักษาประตูมือกาวทีมชาติอิตาลี ด้วยความที่เขาเป็นลูกชายของอดีตผู้รักษาประตูทำให้ดาวิดสามารถปรับตัวเข้ากับตำแหน่งนี้ได้อย่างรวดเร็ว และสามารถพาทีมเยาวชนของแอตเลติโกมาดริดคว้าแชมป์มาประดับตู้โชว์ได้มากมาย จนกระทั่งปี 2008 ความฝันก้าวแรกของดาวิด เดเกอาก็เป็นจริง เพราะทีมแอตเลติโกมาดริดบีที่เป็นทีมสำรองของแอตเลติโกมาดริดชุดใหญ่ ได้เซ็นสัญญากับดาวิด เดเกอาให้มาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีม ดาวิดใช้เวลาเพียงหนึ่งฤดูกาลกับแอตเลติโกมาดริดบีในการสร้างชื่อให้กับตัวเอง แต่แล้วจุดเปลี่ยนในชีวิตครั้งต่อมาก็มาถึงอย่างรวดเร็วในปี 2009 ที่มีสโมสรอย่างนูมันเซียมาสนใจยืมตัวของดาวิดไปใช้งาน และทางผู้อำนวยการฟุตบอลของแอตเลติโกมาดริดก็พร้อมที่จะปล่อยตัวดาวิด เดเคอาให้นูมันเซียไปใช้งาน แต่เป็นทางดาวิด เดเคอานั่นเองที่ยืนยันว่ายังไงก็ต้องการลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของแอตเลติโกมาดริดมากกว่า ทำให้ดาวิดถูกสโมสรสั่งลงโทษในเรื่องนี้ด้วยการแยกออกมาซ้อมเดี่ยวในช่วงนั้น หลังจากผ่านไป1สัปดาห์ อเบล เลซิโนโค้ชทีมชุดใหญ่ในเวลานั้น ได้ผ่านมาเห็นและทึ่งกับพรสวรรค์ของไอ้หนุ่มดาวิดที่ซ้อมอยู่เพียงลำพัง หลังจากนั้นเขาก็ได้ผลักดันให้ดาวิด เดเคอาขึ้นไปเป็นผู้รักษาประตูมือ3ให้กับทีมในฤดูกาลนั้น จากการเป็นคนรูปร่างสูงมีความเป็นนักกีฬาและมีความมั่นใจเมื่อมีบอลอยู่กับเท้า ดาวิดได้พัฒนาตัวเองในทีมของแอตเลติโกมาดริดอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งวันที่ 30 กันยายน ปี 2009 แอตเลติโกมาดริดมีคิวบุกไปเยือน FC ปอร์โตในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม และดาวิด เดเกอาก็มีชื่อเป็นสำรองในเกมนั้น หลังจากการแข่งขันผ่านไปได้ 27 นาที ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอย่างโรแบโตในเกมนี้ก็ได้รับอาการบาดเจ็บทำให้ดาวิด เดเคอาได้มีโอกาสลงสนามมาสัมผัสเกมของทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในชีวิต แต่ก็น่าเสียดายที่ในเกมนั้นแอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายแพ้ไป 2-0 และต่อมาอีก 3 วันดาวิด เดเคอาก็ได้ลงเล่นในลาลิก้าสเปนเป็นครั้งแรกในชีวิต ในเกมที่พบกับเรอัลซาราโกซาและช่วยให้ทีมเอาชนะมาได้ 2-1 จากนั้นดาวิดก็ยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมได้อย่างต่อเนื่อง เขาได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ถึง 2 นัดในปีนั้น คือนัดที่พบกับแอตแลนติกบิลบาวและบาเลนเซีย อย่างไรก็ดีส่วนสำคัญที่สุดในปี 2009 ของดาวิดนั้น คือการช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในปีนั้น ด้วยการเอาชนะฟูแล่มทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเกมนัดชิงชนะเลิศไป 2-1 ซึ่งถือเป็นแชมป์ยุโรปครั้งแรกในรอบ 50 ปีของแอตเลติโกมาดริดเลยทีเดียว ในปีถัดมาชื่อเสียงของดาวิด เดเคอาก็เป็นที่เลื่องลือมากขึ้นจากฟอร์มการเล่นในลาลิก้าและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามมาด้วยข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับการได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่นักข่าวจับภาพได้ว่าอิริก สตีลโค้ชผู้รักษาประตูของทีมปีศาจแดงไปป้วนเปี้ยนดูฟอร์มการเล่นของผู้รักษาประตูชาวสเปนผู้นี้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2010 จากนั้นในช่วงปลายฤดูกาล 2010-2011 ดาวิดก็ยิ่งได้รับความสนใจจากสื่อมากขึ้นหลังจากที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันต้องมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่เพื่อมาแทนที่เอ็ดวิน ฟันเดอร์ซาที่จะแขวนถุงมือหลังจบฤดูกาลนี้ แต่ข่าวก็เงียบไปพักใหญ่ในช่วงที่ดาวิด เดกาต้องร่วมทีมชาติสเปนชุดอายุไม่เกิน 21 ปี เพื่อสู้ศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร 2011 ที่ประเทศเดนมาร์กและทัวร์นาเมนต์นั้นเขาก็สามารถช่วยทีมชาติคว้าแชมป์นี้มาครองได้สำเร็จท้ายที่สุดแล้วดาวิด เดเกอาเด็กหนุ่มผู้มีพรสวรรค์ได้เดินตามรอยคุณพ่อและเป็นผู้รักษาประตูอายุน้อยที่มีอนาคตไกลเขาได้ตกลงย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฤดูร้อนปี 2011 ด้วยวัยเพียง 20 ปีในตอนนั้นถือว่าอายุน้อยมากๆครับแต่ดาวิด เดเกอาผู้นี้ก็ได้รับความคาดหวังว่าจะมาแทนที่อดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอย่างเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซา
Surround yourself with open minds, people can change
และถ้าหากจะพูดถึงจังหวะป้องกันประตูสวยๆของดาวิด เดเกอาให้แอตเลติโกมาดริดแล้วล่ะก็มีอยู่มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการเซฟลูกยิงไกลของอันเดรส กัวดาโดมิดฟิลด์ทีมชาติเม็กซิโกของเดปอร์ติโวลาโครุญญา
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to
เซฟลูกโหม่งสุดสวยของลีโอเนล เมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของบาร์เซโลนา
Then it's your chance to be ruthless.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare.
เซฟลูกจุดโทษของดาวิดเตเซ
Think everyone's against me, maybe something in the air.
เก้กองหน้าทีมชาติ ฝรั่งเศสของเฮอร์คิวเลส
Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that.
เซฟลูกยิงเต็ม ข้อของคริสเตีย โนโรนัลโดกองหน้าชาวโปรตุเกสของเรอัลมาดริด
Doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines.
เซฟลูกยิง ตัวต่อตัว
So I won't give up, I'm gonna make it to the top.
ของอองตวนกรีซมันน์กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส
I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop.
ของเรอัลโซซิดัด
I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna
เซฟลูกยิงฟรีคิกสุดสวยของราฟาเอล ฟันเดอร์ฟาร์ตมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์ของเรอัลมาดริด
silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
ก็จบไปแล้วครับสำหรับประวัติของดาวิด เดเคอาใน EP 1 คุณผู้ชมท่านไหนดูจบแล้วสามารถรอติดตามประวัติดาวิด เดเคอา EP 2 ได้ต่อในคลิปต่อไปนะครับ ด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ส่วนท่านๆคนไหนคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างได้นะครับ และก็ขอฝากช่อง ToNCe ไว้ด้วยนะครับ พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ